สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Konhukhuay paruay ทุกคนครับผมอ่าสวัสดีแอดมินแต่ละช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนแปดแล้วนะครับ ผมก็มีแนวทางฮานอยมาฝากเหมือนเดิมนะครับ เช้านี้ บรรยากาศเช้าเช้า ผลฮานอยเมื่อวาน เมื่อวานนะครับ ผมให้ไปเอ่อ ฮานอยวันศุกร์ วิ่งรูดไปที่ศูนย์กับหนึ่ง สี่กับห้าใช่ไหมครับ เออ มาดูผลฮานอยก่อนครับว่าออกอะไรเมื่อวาน เฉพาะกิจออกสามเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดนะครับ แล้วก็พิเศษแปดเก้าห้าเก้าหก ปกติหนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่ วี ไอ พี ออกสองหนึ่งเก้า แล้วก็หกห้านะครับ หกห้าสำหรับตัววิ่งรูดที่ผมให้ศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมก็เข้าไปที่หนึ่ง ขั้นแรกมาดูตัววิ่งรูดครับวิ่งรูดโอเคหนึ่ง อันนี้ วี ไอ พี มีไหมครับมีหนึ่งครับ แล้ว ชุดสองตัวเจาะผมให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะครับหนึ่งห้านี่ครับ เมื่อวาน หนึ่งห้านี่ครับชุดปกติเลยครับนี่ โอ้นอยปกติครับเมื่อวานหนึ่งห้าเข้านะครับชุดสองตัว ส่วนในเลขตารางเลขตารางก็มี ที่เข้านะครับ ก็มี ชุดห้าหนึ่งอ่ะถ้าใครจับไปวิ่งลุไปจับ ประกบนะครับก็มีสี่ห้านี่ครับนี่ สี่ห้าแล้วก็มีห้าหก โอ้โหเข้า เข้าทุกตัวครับ โอเคเรามาดู ฮานอย แนวทางฮานอยวันนี้ก็แล้วกัน เมื่อวานรู้สึก จะเข้าเยอะนะครับเมื่อวาน โอเควันนี้สำหรับตัว วิ่งรูด อ่า วิ่งรูดของผมให้ไปที่ นี่เลยครับ หกกับ เจ็ด หกกับเจ็ดนะครับวิ่งรูด สำหรับเลขในตาราง ก็ หก เจ็ดแล้วก็ แปดเก้า เหมือนเดิมครับ หกเจ็ดแปดเก้าเลขสี่ตัว ตัวที่จะมา ประกบกับหกกับเจ็ดนะครับผมให้ไป นี่เลยครับชุดสองตัว หก หก หกเจ็ด หกแปดหกเก้าแล้วก็ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหกก็ตัวเดียวกันนะครับผมไม่เขียนกันแล้วกันคือมันกลับตัวอยู่แล้ว เจ็ดหกเจ็ดแปดแล้วก็ เจ็ดเก้าชุดสองตัวนี้ ไปกลับบนล่างนะครับ อ่านอยของผมจะเน้น ปกติ แล้วก็พิเศษรอบพิเศษแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับสามรอบนะครับ เฉพาะกิจผมไม่ได้คิดไว้ให้ ก็ถ้าใครจะนำไปเล่นได้ทั้งสี่นอยก็โอเคไม่เป็นไร ผมก็คือเน้นสาม สามนอยปกติพิเศษแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับ ตัวเน้น สำหรับตัวเน้นรอบรอบนี้นะครับ วันนี้ผม ผมชอบหกอ่ะวิ่งรูด เน้นหกไปแล้วกัน อ่ะเน้น เน้นหก วิ่งรูดเน้นหก รองเจ็ด นะ ผมชอบชุดนี้ ทับเบิลก็คือหกหกนะครับ หกหก ชอบชุดหกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะครับสามชุดนะครับ ที่เน้น สำหรับตัวอื่นเพื่อนๆก็ จับเล่นได้นะครับถ้าใครชอบเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปด เจ็ดหก หกเจ็ดเนี่ยโอเค ตัวเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดแต่เจ็ดเจ็ดมา มาสองสามวันแล้วนะครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า ชุดสามตัว ชุดสามตัวผมคิดว่ามันอาจจะหามหรืออะไรประมาณนี้นะ มันชอบออกอะไรเนี่ย สามตัวก็ หก หกหกเจ็ดหรือ อะไรแปดหกแปดประมาณนี้ นะ หกหกเจ็ดแปดหกแปดชุดสามตัว อ่าพอได้ลุ้น ชุดสามตัวผม ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่จะเน้นชุดสองตัวเนี่ย สองตัวอ่ะถ้าใครชอบ สามชุดนี้ก็เล่นหกเจ็ดหกแปดหกเก้า หกหกก็ติดไว้เผื่อจัดเบิ้ล แต่เจ็ดเจ็ดนี่ วันนี้วันวันเสาร์ใช่ไหมก็ไม่แน่ อ่า อ่าตัวเน้นก็หกครับรองเจ็ดก็แล้วกัน เน้นสามชุดพอ โอเคครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดี เฮงๆปังๆทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนครับ